นี่เดคนเดียวก็พอเข่งเดียวคนเดียวพอเลยเร็วโอ้โมเฮียที่ไหนจะไปยกไหวเข่งขนาดเนี้ยคนเดียวเข่งแค่เนี้ยยกคนเดียวก็ไหวยกโอไม่ไหวหรอกโมใครจะไปยกไหวเรามึงดูโกมันหนักตรงไหนวะฮะมันหนักตรงไหนเนี่ยมึงดูสิมันหนักตรงไหนฮะโอ้นี่งจริงวะสองยังไหวเลยไอ้น้องโอ้จริงโมยอดมึงดูกูซะไปที่รถไอสมองน้อย โง่ทุกรุ่นเหนื่อยทุกปีสมองไม่คอจริงไอรายงานตัวฝั่งโน้นรับทราบราบเออคือหมู่ครับอะไรส้องใสยอะไรสั่งยังไงต้องได้อย่างนั้นปฏิบัติโดดโดดยังไงอะครับโดดยังไงโดดยังไงเหรอ นี่คือคำถามใช่ไหมว่าโดดยังไงมึงดูกูวิธีการโดดเป็นไงไอพวกหมามึงเห็นกันไหมน้ำบานกว่าเก่าอีก เสียงดังฟังชัดเห็นไหมประทัดใจทุกคนจริงๆควายทุกคนเตรียมตัวดดอปปฏิบัติดดอดดโอปดรอข้อมึงสิอะไรคือูครับ แล้วน้ำอ่ะมันไม่เข้าจหมู่มู่นะครับโอ้ไอ้ฝายเอ้ยพ่อแม่งไม่เคยสั่งสอนหรือไงวะฮะการโดดน้ำน้นมันรู้จักการก้นหายใจมันก็ไม่เข้าแล้วเข้าใจหรือเปล่าไม่ว่ามึงจะลงข่าไหนก็ได้ขอให้มึงกั้นหายใจเป็นดูไอ้ฝ้ายนี่มึงเห็นกันหรือยังเห็นแล้วใช่ไหมฝที่นี่แหละ ทุกคนต้องโดดถ้าไม่โดดกูจะซ้ำทุกคนทหารโดดเร็วเร็วไปเร็วโดดไปเร็วเร็วไปเร็วโวยไ้เรังสมองทำไหว่ถึงังนะมึงไม่ต้องามเลยกูจะซ้ำน em> ีคไปดูสิเอาโดดเกด หาพ่อมึงเหรออันดีรลสวัสดีค่ะอันยองยองครับอันยองเลยอันยาวด้วยครับเกิดเร็วแล้วก็ไหนสัตว์เอาเฮ้ยแข่งมึงเนี่ยมึงจะวางการตลาดได้งไง เด็กคนเดียวก็พอแข่งเดียวคนเดียวพอเลยเร็วโหมเฮียที่ไหนจะไปยกไหวเข่งขนาดนี้ยคนเดียวแข่งแค่นี้ยกคนเดียวก็ไหวยกโไม่ไหวหรอกโมใครจะไปยกไหวเรามึงดูโกมันหนักตรงไหนวะฮะมันหนักตรงไหนเนี่ยมึงดูสิมันหนักตรงไหนฮะโหนี่จริงวะสองยังไหวเลยน้องโหจริงวะโมยอนมึงดูกูซะไปที่รถไอสมองน้อย โง่ทุกรุ่นเหนื่อยทุกปีสมอง,งไม่คำนวณเป็นน่างโง่เลยกูผมทะเลว่าขุดเขาเจ็ดรูปนะนะยังง่ายกว่าคุพวกมึงเลยอีกาย